ครับ บ้านแสรออตำบลปราสาททองนะครับหมู่ที่แปด มีครัวเรือนทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสองครัวเรือนนะครับแล้วก็มีประชากร รวมทั้งชายหญิงก็ เจ็ดร้อยแปดสิบสามนะครับแยกเป็นชายสามร้อยหกสิบห้าหญิงก็ สามร้อยเจ็ดสิบแปดครับ <coughs> อาชีพส่วนมากของประชากรนะครับอาชีพเกษตรกรรมนะครับและมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร มีเจ้าของเป็นเจ้าของกิจการของตนเองครับที่กรุงเทพหรือว่าเป็นเถ้าแก่ครับ จุดเด่นของบ้านแสรออนะครับก็คือมีปราสาทเก่าแก่ครับอายุประมาณ หนึ่งพัน ปีนะครับหรือว่าเกิน หนึ่งพัน ปีนะครับ อยู่บริเวณวัดบ้านปราสาททองครับวัดบ้านแสรออครับติดกับโรงเรียนนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือแหล่งน้ำแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ของบ้านแสรออก็คืออยู่ทางทิศใต้ ซึ่งแต่โบราณหรือชาวบ้านสมัยก่อนก็เรียกว่าอันลวงนะครับก็คือแปลว่าเป็นหนองน้ำนะครับ ก็มีน้ำใช้ตลอดปีสำหรับ ก็แล้วก็เป็นแหล่งน้ำ การทำประปาหมู่บ้านนะครับมีน้ำใช้ตลอดปีไม่หมดนะครับน้ำก็ซึมออกตลอดครับ ในเดือนเมษายนนะครับช่วงประมาณ ช่วงวันสงกรานต์นะครับ จะมีกิจกรรมที่ดีเด่นกิจกรรมเด่นของบ้านแสรออก็คือ กิจกรรมฉลององค์ปราสาททองนะครับ
สมอทบปวงทบแม่ละเอ้ยเฮ้ยนอชบสันวันเฮียงมุมเลอเดิมปริงทงสมออังกรองกนับนะ
ซึ่งจัดในวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีนะครับโดยทางอบต.ปราสาททองนะครับ โดยจะมีกิจกรรมที่จัดขึ้นก็จะมีการ งานแสงสีเสียงนะครับ ที่ตระการตามากนะครับ ซึ่งครั้งนี้เมื่อปีนี้วันในวันปีนี้กับผมได้ร่วมแสดงด้วยนะครับ
ร่วมกันร้องรำ ขอพร และรับบริจาคทรัพย์
ก็
ตามบ้านเพื่อนำไปถวายวัด
กิจกรรมที่จัดขึ้น มันเน้นจะจะเน้นวิถีชุมชนนะครับการแสดงกันตรึม
โดยจะมีการร่วมล้อมวง ร่ายรำอย่างสนุกสนาน
ศิลปะพื้นบ้าน พิธีโจรมวดพิธีบวชนาคพิธีแต่งงานและก็รำตรดนะครับ รวมทั้งจินตลีลาเพื่อ เทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนสุดานะครับ ครับแล้วก็สุดท้ายหลังจากการแสดงต่างๆแล้วก็จะมีกิจกรรมรำวงย้อนยุค
วันนี้วันที่สิบสามเมษายนนะฮะ
ครับ
เป็นวันสงกรานต์แล้วก็เป็นวันปีใหม่ไทยของเราด้วย
ก็ชาวบ้านร่วมแสดงร่วม เต้นเป็นนางรำนะครับ ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณท่าน อังกูลสุนกุลนายอำเภอเขวาสินรินทร์นะครับที่มาเป็นประธาน เป็นเกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ทุกทุกทุกท่าน ที่มาร่วม ในงาน ฉลององค์ปราสาทในครั้งนี้ซึ่ง ทำให้บรรลุ ผลตามวัตถุประสงค์นะครับ และก็เป็นการเริ่มสืบวัฒนธรรมประเพณีของ อันดีงามของชาวตำบลปราสาททองด้วยนะครับ